โอ้ กระเจาะอยู่
กรอบนอกนุ่มในบ่ ปลาทูร้านนั้นบ่ เมษาเปิดมาเลย งานโซ่เป็นงานเบิดเด้ งานจะทำ อย่าลืมเด้อแม่ ไปใส่นะ
ว้าว โต๊ะจีนล้วนๆ
ปลาทูไปลวงเด้อ เออ นั่นล่ะ เอาเฟรนช์ฟรายมาให้ของหอม
เลย
นี่น้ำแข็ง
ตาย
นู่น เบิ่งแต่หอย
น้ำมันดีปะ
ฮ้อน
มันโดนต่ำจ้ะ
ปลาอาหารภัตตาคาร
ภัตตาคาร
อันนี้ไข่มันเหรอ นั่ง นั่ง
น่าจะไข่ปลอมใส่หรือเปล่าเบิร์ด
บอกมันมีทุกตัวเลยไหม เบิร์ดข้าวเด้อ สวยตักเอาเด้อข้าว
แซ่บหลายนัวหลาย
นี่มันตักข้าวไว้
อีหลี
อร่อยเหมือนวันนั้น ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ สุดท้ายก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
มันถืกเอ้ยพี่น้อง
อยากกิน